สนับสนุนโดย AIS บัตรเดบิตกสิกรไทย ลายโดราเอมอน 3 มิติและผองเพื่อน
12 กุมภาพันธ์ คือวันที่ความพยายามครั้งใหม่ของยุโรปที่จะยุติเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างรัฐบาลยูเครนและกลุ่มกบฏในเขตดอนบาส อันได้แก่ลูกานส์และดาเนียส ซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วเริ่มต้นขึ้น หลังจากการหารือกันข้ามคืนนานกว่า 17 ชั่วโมงที่กรุงมินสก์เมืองหลวงของประเทศเบลารุสจบลง ในที่สุดผู้นำของชาติยุโรปที่ประกอบไปด้วยประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกของยูเครนประธานาธิบดีฟรองซัวออลองของฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลของเยอรมนี และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย พร้อมกับประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกของเบลารุส ในฐานะเจ้าภาพก็สามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงครั้งใหม่ ในชื่อที่เรียกว่า Minsk Protocol 2 โดยมีตัวแทนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่เฮดีทากลิอาวินีตัวแทนผู้สังเกตการณ์จากองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปหรือ OSCE ลีโอนิด คุชมา อดีตประธานาธิบดียูเครน มิคาอิล ซูราบอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำยูเครน อเล็กซานเดอร์ ซาคาเชนโก ผู้นำสาธารณรัฐลูกานส์ และอีกอร์ พลอตนิตสกี้ ผู้นำสาธารณรัฐดาเนียส เป็นผู้ร่วมลงนาม
มีการประกาศหยุดยิงที่ยูเครน หลายคนก็ลุ้นครับว่าจะเกิดสันติภาพจริงหรือไม่ เพราะว่ายูเครนได้กลายเป็นสมรภูมิ ทั้งฝ่ายรัสเซียกับฝ่ายที่เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปและสหรัฐ โดยที่ยูเครนเองก็แบ่งแยกระหว่างรัฐบาลกลางที่เคียฟ กับยูเครนทางตะวันออกซึ่งใกล้ชิดกับรัสเซียมากกว่า คุณกิติดิตครับมีข้อตกลงหยุดยิงรัสเซียกับยูเครน แต่ว่าไม่ทันที่จะเริ่มต้นเนี่ย ข้อตกลงหยุดยิงนั่นก็ดูเหมือนถูกฉีกทิ้งไปแล้วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าก็มีรายงานการใช้อาวุธนะครับ มีผู้เสียชีวิต มีผู้ถูกจับเป็นเชลยด้วย โดยเฉพาะในบางเมืองหรือว่าในบางเมืองที่มีการต่อสู้กันมาในช่วงตั้งแต่ก่อนที่จะมีการพูดคุยกัน
ครับ
มาจนถึงตอนนี้นะครับ
ครับ
ณ ช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังคงไม่สามารถมั่นใจได้ว่าจะมีการหยุดยิงหรือไม่
ครับ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูครับว่าข้อตกลงนี้เริ่มต้นกันมาได้ยังไงครับ เริ่มต้นกันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ เป็นวันพุธ
ครับ
วันนั้นผู้นำของ 4 ชาติครับที่ถือว่า ยักษ์ใหญ่มากนะครับสองชาติก็คือชาติที่อาจจะเป็นคู่ขัดแย้งกัน
ใช่
ก็คือยูเครนที่เป็นประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกนะครับกับคราวนี้มาเองเลยนะครับ
ครับ
เป็นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนกลางอีก2คนนะครับก็คือ
ก็คือเยอรมันฝรั่งเศสนี่ก็พยายามที่จะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยโดยที่สังเกตไหมว่าประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐไม่อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับรวมถึงนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็หายไปด้วย
ใช่
ครั้งนี้ฮะ
โดยที่เข้าใจว่า แองเกลาไมเคิลของเยอรมันเนี่ยรับปากว่าจะไปนำสารนี้ไปให้กับโอบามาใช่ไหม
ครับใช่ครับแล้วก็ได้เจรจากันนะครับที่ประเทศเบลารุสซึ่งประเทศนี้เนี่ยต้องถือว่าใกล้ชิดกับทางรัสเซียมากเพราะว่าประธานาธิบดี
อืม ใช่ครับ
มีความใกล้ชิดแล้วก็ได้พูดคุยกันกับทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
และถ้าย้อนไปตั้งแต่สมัยก่อนที่จะล่มสลายของโซเวียตนะครับประธานาธิบดีคนนี้แหละครับยังเคยโหวตด้วยว่าไม่อยากให้เบลารุสแยกออกจากโซเวียต
ใช่
ครับ
นี่คือที่มาของการหยุดยิงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะข้อตกลงนี่มันมัดแน่นแค่ไหนแล้วทำไมพอประกาศเอาละต่อไปนี้หยุดเริ่มหยุดยิงแล้วก็ได้ยินเสียงปืนทันที
ครับ คือข้อตกลงนี้ครับเขาบอกให้หยุดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน
ใช่
ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์หรือว่ากลางดึกวันเสาร์
อืม ใช่
นะครับแล้วก็เริ่มต้นในเช้าวันอาทิตย์ให้ถอนอาวุธหนักนะครับเพื่อตั้งเขตกันชน 3 ระยะด้วยกันก็คือ 50 กิโลเมตร 70 กิโลเมตรนะครับแล้วก็
อืม
140 กิโลเมตรและให้ถอนอาวุธออกไปภายใน
อืม
2 วัน
ครับ
นับจากการหยุดยิงซึ่งก็ถ้านับจากวันอาทิตย์ก็คือวันอังคารต้องถอนให้หมด
อืม
แต่ปรากฏว่าวันอังคารครับก็ยังคงมีการถอนออกไปบางพื้นที่แต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีอยู่ครับและนี่ก็คือเส้นเขตแดนที่แสดงให้เห็นนะครับว่าการถอนอาวุธของสองฝ่ายจะต้องเป็นอย่างไรโดยเส้นที่ทหารยูเครนต้องถอนไปคือเส้นนี่ครับเส้นสีฟ้านี้นะครับและเส้นประคือเส้นที่กลุ่มกบฏเนี่ยต้องถอนออกไป
ครับ อืม
ที่เป็นคนละเส้นกันเพราะว่าต้องการจะให้เขตกันชนพื้นที่กันชนเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นเพราะว่าสัญญาครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่เรียกกันว่ามินส์1ครั้งนี้คือมินส์2นะครับระยะทางเขตกันชนที่กำหนดไว้เนี่ยอยู่ที่
ครับ อืม
30 กิโลเมตรแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยออกมาเป็น 50 70 140 กิโลเมตรเลยนะครับ
ครับ
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีการบอกนะครับให้ถอนอาวุธหนักออกมาจากเส้นปะทะ 15 กิโลเมตรเพื่อสร้างเขตกันชนนี่คือเป็นสัญญาของช่วงแรกนะครับที่เป็นมินส์1ที่คุยกันไว้นะครับในวันที่ 5 ถึง 19 กันยายนปีที่แล้ว
ครั้งนั้นก็ไม่ได้ผลเหมือนกันพอประกาศหยุดยิงหลังจากนั้นก็สู้รบกันต่อไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครั้งนั้นก็ก่อนที่จะคุยแล้วก็หลังที่จะคุยไม่กี่วันก็ยังคงยิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่าช่วงที่จะมีการพูดคุยด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นการ โหมไฟให้การสู้รบเนี่ยรุนแรงขึ้นเพราะว่าก่อนที่จะมีข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็อยากที่จะปักหมุด
อืม ใช่
ไปยึดดินแดนเนี่ยให้มากที่สุด
และนี่เป็นลูกเล่นหรือว่าเป็นกลยุทธ์ของทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ว่าการที่จะชนะศึกสงครามได้เนี่ย ต้องยึดพื้นที่ก่อนแล้วเจรจาทีหลัง ไม่ใช่เจรจาก่อนแล้วถึงจะมายึดพื้นที่ซึ่งมันจะลำบากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นทั้งฝ่ายรัสเซียก็ดีฝ่ายยูเครนก็ดีก็พยายามทำอย่างนั้นฉะนั้นจึงทำให้ข้อตกลงหยุดยิงนั้นกลายเป็นหมันไปเลยตั้งแต่เริ่มประกาศด้วยซ้ำไป
ข้อตกลงนี้นับเป็นความพยายามครั้งที่ 2 หลังจากข้อตกลงมินสก์โปรโตคอลครั้งแรกที่ทำขึ้นระหว่างวันที่ 5-19 กันยายน ประสบกับความล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มประกาศใช้ ข้อตกลงครั้งใหม่นี้ได้กำหนดประเด็นหลักเอาไว้ทั้งหมด 13 ข้อ มากกว่าครั้งที่แล้วที่มี 12 ข้อ และยังมีรายละเอียดที่มากขึ้น โดยสามารถสรุปประเด็นที่สำคัญได้ดังนี้ ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นอีก 2 วัน คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ต้องถอนอาวุธหนักเพื่อตั้งเขตกันชน 3 ระยะ ได้แก่ 50 70 และ 140 กิโลเมตร ตามระยะการโจมตีของอาวุธ โดยฝ่ายรัฐบาลยูเครนให้ถอนออกจากแนวปะทะในวันที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ ขณะที่ฝ่ายกบฏให้ถอนออกจากแนวปะทะจากวันเริ่มต้นข้อตกลงครั้งที่แล้ว นั่นคือวันที่ 19 กันยายน นอกจากนี้ยังต้องถอนกองทัพ ทหารรับจ้าง และอาวุธของต่างชาติออกจากพื้นที่ด้วย ซึ่งในกระบวนการทั้งหมด องค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปหรือ OSCE จะเป็นผู้เข้าไปสังเกตการณ์ตั้งแต่วันแรก หลังจากถอนกำลังได้ 5 วัน ทั้งสองฝ่ายต้องปล่อยตัวประกันในการควบคุม และให้นานาชาติเข้ามาช่วยเหลือด้านมนุษยชน ขณะเดียวกันก็เริ่มการเจรจาเพื่อจัดการเลือกตั้งตามกฎหมายในเขตปกครองตนเอง เจรจาเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง พร้อมให้มีการอภัยโทษและนิรโทษกรรมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในความขัดแย้ง ควบคู่ไปกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญยูเครนภายในสิ้นปี เพื่อเพิ่มอำนาจปกครองตนเองให้พื้นที่ขัดแย้ง
ใช่ครับแต่ว่าข้อตกลงนี้ก็มีรายละเอียดที่เพิ่มจากครั้งที่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าจะบอกให้มีการเนี่ยแหละครับให้จัดการเลือกตั้งในเขตปกครองตนเองคือให้มีอำนาจในการบริหารตัวเองมากขึ้นแต่ว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายของยูเครนด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
นอกจากนี้ครับก็บอกว่าต้องมีการอภัยโทษนิรโทษกรรมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนะครับเหมือนกันกับในความขัดแย้งหลายๆประเทศครับเช่นเดียวกันกับการปล่อยตัวประกันภายในวันที่
อืม
5 ของการถอนกำลังและให้นานาชาติเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือโดยให้ OSCE นะครับซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือด้านความมั่นคงของยุโรปเนี่ยเข้ามาสังเกตการณ์
ครับ
แต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังคงมีปัญหาอีกหลายๆอย่างครับความไม่สงบก็ยังคงเกิดขึ้นนะครับอย่างที่จะแสดงให้เห็นต่อไปนะครับ
อืม อืม
ก็จะพบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ 5,665 คน
ใช่
บาดเจ็บเป็นหมื่นครับ
ครับ
ไร้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เกือบล้านโดยเฉพาะเด็กเนี่ย
อืม
ประมาณ 120,000 คน และผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ขัดแย้งมีถึง
อันนี้คือเหยื่อที่น่าสงสารที่สุดคือเด็กครับไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยแต่กลายเป็นเหยื่อของสงครามคิดดูสิครับเป็นแสนแสนคนเนี่ย
ใช่ครับ
เด็กเหล่านี้เนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
ไม่มีที่อยู่อาศัย อาจจะแยกกับพ่อแม่อาจจะต้องไปอยู่ในภาวะที่ต้องหลบลี้หนีภัยอยู่ตลอดเวลาโดยที่เด็กเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นศัตรูกับใครใครจะต้องฆ่ากับใครทำไมนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของสงครามนี่แหละครับ
ครับและหลังจากวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับที่มีข้อตกลงออกมา ปรากฏว่าครับมีทหารยูเครนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บในระหว่างการถอนกำลังก็มีนะครับรวมถึงถูกจับเป็นเชลย
อืม อืม
ฝ่ายกบฏอ้างว่าจับไว้ถึง 300 นายด้วยกันครับโดยเฉพาะที่เมืองนี้ครับที่ชื่อว่าเดบันเซเวนะครับเมืองนี้มีความสำคัญมากครับในช่วงก่อนที่จะมีการตกลงกันใหม่ๆเนี่ยแหละครับ
ครับ อืม
ตอนแรกทางกองทัพยูเครนนะครับก็จะมีพื้นที่ในการเข้าออกอยู่พอสมควรแต่ว่ากลุ่มกบฏเริ่มที่จะตีวงเพื่อล้อม
ครับ อืม อืม
กองทัพยูเครนเอาไว้
อืม
ปรากฏว่าในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ครับ ก็ได้ล้อมไว้เกือบหมดแล้วก็ผลักดันให้กองทัพยูเครนออกไปซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ออกไปแล้วจริงๆและเมืองเดบัลเซเวก็เป็นพื้นที่ของกลุ่มกบฏไปแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งเมืองนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเมืองนี้ครับเป็นศูนย์กลางของระบบราง
ครับ
ที่เชื่อมระหว่าง2เขต
อืม
ของกลุ่มกบฏไว้ด้วยกันนั่นก็คือเมืองลูกานส์และก็เมืองดาเนส
แล้วถ้ายึดเมืองนี้ได้นี่การคมนาคมก็จะชะงักทันที
ใช่ครับ
แล้วก็ฝ่ายขบฏคือฝ่ายที่สนับสนุนโดยรัสเซียก็จะได้เปรียบในศึกสงครามครั้งนี้ถ้าเทียบกับฝ่ายยูเครน
ใช่ฮะ ใช่ครับเพราะว่าเส้นสีเหลืองนี้นะครับที่แสดงให้เห็นนี้คือเส้นทางของรางรถไฟ
อืม
และเส้นสีเทาคือเส้นที่แสดงให้เห็นถึงถนนหนทางที่เชื่อมกันนอกจากนี้ครับมีการคาดการณ์กันไว้ว่าถ้าฝ่ายกบฏสามารถครองเดบัลเซเวซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคม
อืม
มาริโอโพลที่เป็นเมืองท่าในการขนส่งทางทะเลและอีกที่หนึ่งก็คือไครเมีย
อืม
ถ้า3ที่นี้สามารถยึดได้
อืม
ถือว่ากลุ่มไว้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วครับทางด้านตะวันออก
ครับ ก็จะทำให้รัฐบาลกลางยูเครนนี่มีปัญหาและทำให้ฝ่ายฝรั่งเศสเยอรมันที่เป็นคนกลางนี่ต้องรู้สึกเสียหน้าไหม
ใช่ครับ
ด้านประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกของยูเครนได้ขู่เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจประกาศใช้กฎอัยการศึกหากข้อตกลงไม่เป็นไปตามเงื่อนไขรวมทั้งเรียกร้องขอกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติเพื่อให้เข้ามากำกับให้การหยุดยิงเป็นไปตามข้อตกลง แต่คำขู่ของผู้นำยูเครนอาจไม่เป็นผลเพราะแม้จะประกาศใช้กฎอัยการศึกกองกำลังของกองทัพก็ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ควบคุมของฝ่ายกบฏที่มีอาวุธครบมือได้อยู่ดี เช่นเดียวกันกับคำขอกองกำลังรักษาสันติภาพที่ต้องได้รับการอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่มีรัสเซียเป็นสมาชิกและมีสิทธิ์วีโต้ได้ทุกเมื่อ ทำให้ตอนนี้สิ่งที่ยูเครนสามารถทำได้ก็คือการตัดกำลังหรือปัจจัยที่จำเป็นอย่างการตัดการส่งจ่ายก๊าซทางท่อเข้าไปในพื้นที่แต่ฝ่ายกบฏก็ไม่ยี่ระบอกว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากรัสเซียแทน ตั้งแต่ความรุนแรงเริ่มปะทุขึ้นในเดือนเมษายนปี 2557 รัสเซียได้ปฏิเสธการเข้าไปสนับสนุนกลุ่มกบฏมาโดยตลอด ทั้งในรูปแบบการช่วยเหลืออาวุธหรือกองกำลังทหาร แต่สหรัฐและสหภาพยุโรปไม่เคยเชื่อเช่นนั้น และกล่าวโทษรัสเซียด้วยว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบในโศกนาฏกรรมเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH17 ถูกยิงตกเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ส่งผลให้ทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปได้ออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อลงโทษมาเป็นระยะ และล่าสุดได้แบนบุคคลเพิ่มเติมอีก 19 ราย หลังจากข้อตกลงหยุดยิงประกาศใช้
และนี่แหละครับก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ยังคงไม่สงบ เพราะว่าถึงแม้ว่าการเจรจาเพื่อหยุดยิงจะออกมา แต่ว่าทาง EU ครับยังคงออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อบุคคลที่เป็นชาวรัสเซีย
ครับ
คราวนี้ 19 คนด้วยกันครับ แต่ว่าบุคคลที่เด่นๆที่ถูกคว่ำบาตรล่าสุดก็จะเป็นทางรองรัฐมนตรีนะครับที่เป็นของกระทรวงความมั่นคงกระทรวงกลาโหมนะครับ2ราย แต่ที่น่าจับตาคือคนนี้ครับ
ครับ
เป็นนักร้องครับ
ใคร
ชื่อโจเซฟ คอปซอน คนนี้อายุเกือบ 80 แล้ว
ครับ
โดนแบน เพราะว่าเขาเนี่ยที่ได้รับสมญานามว่าเป็นแฟรงค์ซินาตราแห่งรัสเซียเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อยู่ในวงการมา 50 ปี เกิดที่ดาเนียส
ใช่
เกิดในพื้นที่ขัดแย้ง และเขาเนี่ยก็ไปร้องเพลงปลุกใจ และบอกด้วยว่าในช่วงที่มีการปะทะกันเนี่ยจะไปถึงพื้นที่เลย
ใช่ครับ
คนนี้ก็เลยโดนแบน แต่หลายคนก็วิจารณ์ว่านักร้องคุณยังแบนเลย
เออใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยแต่ว่าแน่นอนว่าโยเซฟคอปซอนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่รักเสรีภาพและก็ต้องการที่จะปกป้องดินแดนแม่ของตัวเองด้วยฉะนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกันหน้าตาก็เหมือนนะ
ใช่ครับ ครับ
เหมือนแฟรงค์ซินเนตรานะ เออ
แต่ค่อนข้างจะตึงนิดนึงนะฮะมีคนหลายคนวิจารณ์ว่าสงสัยโบท็อกมากไปหน่อย
ใช่ครับ เออ
และหลายคนเอามาเป็นกระแสตอนนี้ก็คือวิกผม
เออใช่
เอาไปตัดต่อรูป ใส่วิกผมให้กับดาราคนนั้นคนนี้เป็นกระแสก็ล้อกันในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้คำถามที่หลายคนสงสัยคือทำไมภูมิภาคตะวันออกของยูเครนถึงสำคัญ
อืม
ที่เรียกกันว่าดอนบาสหรือว่าโดเนสเบซินที่ย่อมาจากคำนี้นะครับ เพราะว่า 2 พื้นที่นี้ครับเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นแหล่งถ่านหิน และก็เป็นแหล่งแร่เหล็กที่สำคัญมากติด1ใน
ใช่ อืม
4 ของโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้ GDP ของยูเครนเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้มากเลย แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะว่าทางฝั่งซ้ายที่เป็นฝั่งของเคียฟของรัฐบาลยูเครน จะเป็นฝั่งเกษตรกรรมมากกว่า
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคิดตาม GDP ก็จะน้อยกว่าฝั่งอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
และอีกความเสี่ยงหนึ่งทำไมรัสเซียถึงต้องกลัวยูเครนตกเป็นของ EU หรือว่าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต
อืม
นี่คือแผนที่ครับที่แสดงให้เห็นประเทศที่เข้าเป็นสมาชิกนาโตจะเห็นว่า 3 ประเทศนี้ครับเอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย เข้าเป็นสมาชิกนาโตในปี 2004 ครับ
ใช่
และก็เหลืออีกบางประเทศเท่านั้นก็คือใกล้รัสเซียเข้าไปเรื่อย
คือรัสเซียกลัวจะถูกล้อมกรอบโดยนาโต้
ๆครับ
ฉะนั้นจึงต้องสกัดกั้นทุกวิถีทาง และแน่นอนยูเครนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดเหมือนกับเป็นหลังบ้านตัวเองจะปล่อยให้ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แล้วมาคุกคามรัสเซียเนี่ยเขายอมรับไม่ได้เด็ดขาดเช่นกัน
ใช่ครับถ้าเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับจะมีแผนที่ของสหภาพโซเวียตในอดีตมาให้ดูกันนะครับสำหรับแผนที่ของสหภาพโซเวียตที่เนี่ยครับ จะเห็นว่า 3 ประเทศนี้ เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนียเนี่ยตกเป็นฝั่งนาโต้ไปละ
ใช่ถ้ายูเครนเป็นไปด้วยเนี่ยรัสเซียก็จะรู้สึกไม่มั่นคงทีเดียวนะครับฉะนั้นปูตินจึงต้องเอามาสกัดกั้นทุกวิถีทางที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนจะไป ข่มขู่คุกคามกันนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าเพราะมีรายงานมาตลอดว่าอังกฤษบ้างหรือว่าประเทศใกล้เคียงบ้างมีเครื่องบินรบของรัสเซียครับบินเข้าไปไม่ได้เข้าไปนะฮะเฉียด
ใช่
น่านฟ้าและอังกฤษก็บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% เป็นร้อยกว่าครั้งนะครับก็คงจะเป็นการยั่วยุหรือว่าแสดงให้เห็นแสนยานุภาพว่ารัสเซียก็ไม่กลัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
สถานการณ์ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นนี้ทำให้เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหรือ1สัปดาห์หลังการหารือผู้นำของทั้ง4ชาติที่ร่วมเจรจาข้อตกลงสันติภาพมินสก์ 2ได้มีการสนทนากันทางโทรศัพท์อย่างเคร่งเครียด โดยสำนักงานของนายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีเปิดเผยว่าผู้นำเยอรมนีฝรั่งเศสรัสเซียและยูเครนยืนยันว่าจะยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงตามที่ตกลงกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เช่นเดียวกันกับสำนักงานของประธานาธิบดีฟรังซัวออลองของฝรั่งเศสที่บอกว่าทั้ง4ผู้นำเรียกร้องให้มีการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและระบุว่าการหยุดยิงควรเกิดขึ้นตลอดแนวรบโดยไม่มีข้อยกเว้น ปัจจุบันปัญหาของยูเครนได้ลุกลามใหญ่โตขยายวงกระทบกับหลายประเทศในยุโรปดังนั้นหนทางในการแก้ปัญหาตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่ายอย่างจริงใจโดยเฉพาะกับรัสเซียเหมือนกับที่แองเกลาแมร์เคิลผู้นำของเยอรมนีกล่าวเอาไว้ว่า เยอรมนีและฝรั่งเศสจะไม่ย่อหย่อนในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ยูเครนเดินหน้าต่อและมีบูรณภาพแห่งดินแดนแต่เราต้องการทำร่วมกับรัสเซียไม่ใช่ต่อต้านรัสเซีย
กลับมาเราจะไปดูครับว่ามนุษย์จะไปอยู่ดาวอังคารได้จริงหรือเปล่า มีแผนที่จะไปตั้งรกราก ตั้งอาณานิคม มนุษย์โลกบนดาวอังคาร น่าสนใจครับว่านี่เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆหรือว่ามันมีเนื้อหาชัดเจนมากยิ่งขึ้น100คนแรกที่เขาเลือกนี่เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมจะไปตั้งรกรากบนดาวอังคารและเป็น one way ticket ครับตั๋วไปดาวอังคารเที่ยวเดียวไม่มีวันกลับมาด้วยครับน่าตื่นเต้นครับสักครู่ครับ
ถ้าคุณจะไปสร้างอาณานิคมมนุษย์อยู่บนดาวอังคารจริงๆเนี่ยมันรวมไปถึงการขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยนะ
ช่วงหน้า
โอ้โห
คะ
สถิติที่ผ่านมาก็ยืนยันแล้วว่า โอกาสมันน้อยมากเลยที่จะอยู่รอดขึ้นไปจนถึงดาวอังคารได้
ดิฉันว่าเขาเป็นเรื่อง